สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้มา เมือง แทรกเตอร์นะครับ L3408 นะครับรุ่น เก่านะครับ รถรุ่นนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ20 ปี เกือบ20 ปี ฟังเสียงเครื่อง ตัวนี้ก็ ผู้ใดจะ เอาไปนะครับก็คือสิ เอาไปเป็น รถ พ่นปุ๋ย ใส่เครื่องติด พ่น นะครับพ่นปุ๋ยพ่นหยังได้อยู่ดอกครับ ผู้ใดหารถราคาถูกๆแต่ว่าสิเอาไปไถนาคือสิบ่ผ่านดอกพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเครื่องมันหลวมแห้ง หลังคาก็บ่มีนะครับ เบาะก็บ่มี <laughs> ฟังเสียงเครื่องก่อนพี่น้อง นี่เจ้าของรถเพิ่นนะครับ ว่าสิเอาเป็น L4028 มาใส่นะครับแล้วก็ นี่ผานก็ยังพอใส่ได้อยู่ครับผานใส่ได้อยู่ เพิ่นก็มีรถดำหน้านำเด้อพี่น้องเด้อนี่ คุ้มไว้ ดำนาเดินตาม นะครับสี่แถว เดี๋ยวอาจารย์ตุ้ยเพิ่น พิจารณานะครับ ราคาค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง มันสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับ เซลล์อาร์ตบอกว่า เอาไปไถนาคือสิบ่ปานใดนะครับ เพราะว่า เครื่องสภาพมันบ่ได้ล่ะครับ ต้องไปซ่อมอีกหลายเติบ นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเครื่อง เอาไว้เป็นเครื่องพ่นยาจั่งซี้คืออยู่ เครื่อง รถคูโบต้าเก่าก็ยังมีราคาอยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มนะครับ ฉะนั้นแล้วซื้อรถก็ซื้อรถตลาดดีกว่าครับ ซื้อรถตลาดดีกว่าจั่งใดก็ เทิร์นก็ยังพอได้ราคากัน นะครับ เทิร์นก็พอได้ราคา นะครับ ได้น้อยได้หลายส่ำใดก็บ่ทันรู้ เดี๋ยวให้เพิ่นพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ เป็นรถรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเลยตั้งแต่เซลล์อาร์ต มาเข้าเฮ็ดงานใหม่ๆพุ่นล่ะครับรุ่น34สมัยแรกๆรถตัวนี้ก็น่าประมาณเกือบ20ปีได้นะครับ รอฟังมันเป็นจั่งใดอาจารย์ตุ้ยคือนิ่งๆแท้ รถทุกคันที่เทิร์นนะครับ ต้องผ่านมือเพิ่นทั้งนั้น ไว้ฝนสิลงจั่งใดนี่
เป็นหยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิได้รีก่อนได้ป่านนี้ <laughs> คุยกันเอาเด้อ <laughs> ตอนนี้ก็ฝนกำลัง
จะใส่งานอยู่ในเนาะครับเนาะ
ครับใส่ก็ใส่นั่นแหละปกติเราก็ใส่
ผมบ่ได้ไปลองครับเพราะว่าการทะเลไปยาก
ก็ถือว่า ยัง พอไปกันได้ล่ะครับแต่เท่าไรค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง ฝนสิลงแล้วพี่น้องเอ้ย หมายเลข ท่านได้ขูดหมายเลข นะครับสำหรับคลิปนี้คงจะฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ นะครับในช่องเซลอาร์ตคูโบต้าราศีสไลด์เราเจริญเนาะ เดี๋ยวราคาเท่าไรเดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเมืองอีกเทื่อนึงแล้วกัน สำหรับคลิปนี้เอาแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดี ครับ